ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ KruTooktiikzz อีกแล้วนะคะ ทางช่อง KruTooktiikzz Channel นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ครูจะทำขึ้นมาเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับ present continuous ไปแล้ว คราวนี้เรามาดูซิว่าเรามีหลักการเติมนะคะ ing ใน tense ของ present continuous นะของคำกริยานั้นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งในที่ครูก็จะยกตัวอย่างนะคะ ประมาณ 7 ข้อหลักในการเติมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับข้อแรก 1นะคะคำกริยานั้นมีสระเสียงสั้นนะคะ R I U O นะคะ และโดยมากมักเป็น A E I O U อยู่หน้าพยัญชนะท้าย หรือคำกริยาในนั้นมีตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ ก่อนเติม ing เนี่ยให้เรานะคะเพิ่มตัวสะกดของคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งตัว และเราจึงค่อยเติม ing นะคะเรามาดูตัวอย่างคำศัพท์กันนะคะคำกริยา เช่น shop นะคะเราก็เติม p ไปอีกหนึ่งตัวเป็น shopping cut นะคะตัวสะกดตัว t เราก็ double นะคะหรือว่าเราเนี่ยเพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัวก็เป็น cutting นะคะแปลว่าตัด sit นะคะนั่งนะคะเราก็สะกดด้วยตัว t ใช่ไหมคะเราก็เพิ่มตัว t ไปอีกหนึ่งตัว แล้วก็เติม ing sit เป็น sitting get ได้รับนะคะก็สะกดด้วยตัว t เราก็เพิ่มตัว t แล้วก็ค่อยเติม ing get เป็น getting เรามาดูหลักการเติมในข้อที่2นะคะคำกริยานั้นลงท้ายด้วย e ให้เราตัด e ทิ้ง แล้วเติม ing นะคะ เช่น make แปลว่าทำนะคะ ลงท้ายตัว e ใช่ไหมคะ เราก็ตัด e ทิ้งไปเลย แล้วเราก็เติม ing จาก make เป็น making smoke เป็น smoking นะคะ อันนี้ก็ smoke ก็ลงท้ายด้วยตัว e นะคะอันนี้ก็จะเป็นควันนะคะ ride แปลว่าขี่นะคะ หรือว่าปั่นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ลงท้ายตัว e เราก็ตัดตัว e ทิ้งนะคะ แล้วก็เติม ing จาก ride เป็น riding drive แปลว่าขับนะคะ อันนี้ก็ลงท้ายตัว e เหมือนกัน เราก็เติม ing นะคะ ตัด e ทิ้ง drive เป็น driving หรือว่าจะเป็น give ที่แปลว่าให้นะคะลองลงท้ายด้วย e เหมือนกัน เราก็ตัด e ทิ้งนะคะ แล้วเติม ing นะคะ เป็น give เป็น giving take แปลว่านำเอามานะคะลงท้ายตัว e เราก็ตัด e ทิ้งนะคะ เราเติม ing take เป็น taking write นะคะลงท้ายตัว e นะคะเขียน เราก็ตัด e ทิ้งนะคะ เราเติม ing write เป็น writing dance เต้นนะคะ ลงท้ายตัว e เราก็ตัด e ทิ้งเป็น dancing come นะคะ แปลว่ามา ลงท้ายตัว e เหมือนกันเราก็ตัด e ทิ้งเป็น coming นะคะ come เป็น coming 3 นะคะ หลักการเติมข้อ 3 คำกริยาที่มีสระ 2 ตัว a e i o u นะคะ ให้เราเติม ing ได้เลยนะคะ เช่น keep นะคะ เห็นสังเกตได้ว่ามันจะมีสระ 2 ตัวในที่นี้ก็คือตัว e 2 ตัวนะคะ keep แปลว่าเก็บหรือแปลว่ารักษานะคะ ก็จะได้เป็น keeping นะคะ เติม ing look แปลว่ามองนะคะ หรือแปลว่าจ้องนั่นเองนะคะ เราก็จากสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่าจะมีสระสองตัวคือ oo ก็เปลี่ยนเราก็เติม ing จาก look เป็น looking read อ่านนะคะ ก็มีสระสองตัวคือ e กับ a นะคะ จาก read ก็เป็น reading cook นะคะทำอาหาร อันนี้ก็มีสระสองตัวคือ oo นะคะ ก็ cook เป็น cooking หลักการเติมในข้อ 4 นะคะ หากว่าคำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie นะคะ เราเจอคำกริยาอะไรที่มันลงท้ายด้วย ie แล้วมาอยู่ใน present continuous นะคะ ให้เราเปลี่ยน ie เป็น y แล้วจึงเติม ing นะคะ ตัวอย่างคำแรกคือ die ตายนะคะ die d i e นะคะ เห็นไหมคะว่ามันลงท้ายด้วย ie เราก็ต้องเปลี่ยนนะคะ ie ให้กลับเป็นร่างเดิมนะคะ คือเป็น y นะคะ ก็จะได้เป็น dying dying นะคะ อันนี้คำนี้นะคะก็จะแปลว่าตายนั่นเอง ต่อไปนะคะ lie l i e นะคะ พูดโกหกนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยน ie ให้กลับไปเป็น y เป็น lying นะคะ ข้อที่ 5 นะคะคำกริยาที่มี 2 พยางค์และออกเสียงหนัก หรือเราเรียกกันว่า stress ที่พยางค์หลังนะคะ โดยพยางค์นั้นมีสระและตัวสะกดเพียงตัวเดียว ให้เพิ่มตัวสะกดของคำนั้นซ้ำอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ing นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น swim นะคะ ให้เราเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันมีสระตัวเดียวใช่ไหมคะ แล้วมันมีตัวสะกดตัวเดียว เราก็เพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing นะคะ swim เป็น swimming refer นะคะ เป็น referring นะคะ เราก็จะ double นะคะ หรือว่าการเพิ่มนะคะ เพิ่มตัว r เข้าไปนะคะ หมายถึงการอ้างอิง refer referring ต่อไปนะคะ หลักการเติมข้อที่ 6 คำกริยาอะไรก็แล้วแต่ที่มีตัวสะกด 2 ตัวขึ้นไป เราเติม ing ได้เลยนะคะ ตัวอย่างเช่น wash แปลว่าล้างนะคะ สังเกตได้ว่ามันจะมีตัวสะกด 2 ตัวคือตัว s กับตัว h นะคะ ก็เป็นเราสามารถเติม ing ได้เลยก็จะเป็น washing นะคะ wash เป็น washing drink เป็น drinking นะคะ drink ก็มีตัวสะกด 2 ตัวคือ n กับ k นะคะ ดื่มนะคะ ring นะคะก็คือ นะคะลงท้ายนะคะตัวสะกดด้วย n กับ g นะคะอันนี้เราก็เติม ing นะคะ ringing นะคะก็คือหมายถึงว่าเสียงนะคะโทรศัพท์สั่นกระดิ่งนะคะอะไรแบบนี้ ต่อมาหลักการเติมข้อสุดท้ายคือคำกริยาที่มีสระเสียงยาวทั้งที่มีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดก็ตามให้เราเติม ing ได้เลยนะคะเช่น say เราก็เปลี่ยนเป็น saying นะคะอันนี้ say แปลว่าพูดนะคะ grow เจริญเติบโตนะคะเราก็เติม ing ได้เลยนะคะ grow อันนี้คือสระเสียงยาว do นะคะ doing นะคะอันนี้แปลว่าทำนั่นเอง go เป็น going นะคะไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็น4คำนะคะสำหรับตัวอย่างว่าถ้ามันเป็นสระเสียงยาวนะคะจะมีตัวสะกดก็ได้ไม่มีตัวสะกดก็ได้แต่จำไว้ว่าถ้าเป็นสระเสียงยาวเราจะต้องเติม ing ได้เลยนะคะและอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคในการที่เราจะใช้ verb ing นะคะ You are walking คุณกำลังเดินนะคะ He is riding a bike เขากำลังนะคะขี่จักรยานหรือปั่นจักรยานก็จะสังเกตได้คำว่า ride ที่แปลว่าขี่มันมาจาก ride ใช่ไหมคะมันลงท้ายด้วย e นะคะตามกฎหลักการเติมของเราเลยแล้วก็ตัด e ทิ้งแล้วเติม ing It is raining outside นะคะฝนกำลังตกอยู่ด้านนอก They are playing football พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับการ เติมนะคะ ing นะคะเกี่ยวกับนะคะหลักการเติม ing ของ present continuous tense นะคะครูก็หวังว่าอยากทุกคนได้นะคะฝึกนะคะแล้วก็ไปหาแบบฝึกหัดนะคะทำเพิ่มเติมแล้วก็เรียนรู้นะคะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรกฎการจำเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อวิธีการทำแบบนี้มันเป็นยังไงนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้านะคะเราก็จะมาเจอคลิปดีๆกันใหม่นะคะเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย